จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการแข่งขันในกลุ่ม B นะฮะซึ่งวันนี้วันที่ 24 นะฮะก็คือเราเนี่ยลุ้นให้ญี่ปุ่นนะฮะชนะอินโดนีเซียนะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเข้ารอบ 100% นะครับและผลการแข่งขันก็เป็นเช่นนั้นนะครับเป็นเช่นที่ไทยระวังไว้นะฮะก็คือญี่ปุ่นนั้นชนะอินโดนีเซียไป3-1นะฮะทำให้อินโดนีเซียมีแค่3คะแนนนะครับแล้วก็เป็นผลดีกับเรานะครับเรามี4คะแนนแน่นอนอยู่แล้วว่าเราเข้ารอบ 100% นะและผลการแข่งขันอีกคู่หนึ่งเป็นคู่ของอิรักพบกับเวียดนามนะเวียดนามก็ไม่สามารถที่จะคว้าได้สักแต้มเลยนะคว้าไม่ได้สักคะแนนเลยเก็บกระเป๋ากลับบ้านแบบมือเปล่านะฮะไม่มีคะแนนโบเบเลยโบเบเวียดนามไม่ได้โม้เลยในรายการนี้เวียดนามอยู่ในช่วงของ ยุคเปลี่ยนถ่ายนักเตะนะฮะสำหรับเวียดนามก็ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแพ้3นัดรวดเลยก็เก็บกระเป๋ากลับบ้านแบบไร้คะแนนนะ ในวันนี้นะฮะเวลา 15:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะฮะมีการแถลงข่าวก่อนเกมนะครับในเกมที่ไทยนั้นจะพบกับซาอุดิอาระเบียนะฮะโดยทางทีมชาติไทยเนี่ยก็นำด้วยอิชิอินะฮะและก็ แบ็คขวาตัวเก่งนะฮะก็คือสุพนันท์บุรีรัตน์นั่นเองนะฮะโดยทางมาซาทาดะอิชิอิกล่าวว่าซาอุดิอาระเบียถือว่าเป็นทีมเต็งสำหรับรายการนี้และตั้งเป้าเป็นแชมป์เกมรุกมีความแข็งแกร่งดุดันมีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีเกมนี้ไทยคงจะต้องเล่นเกมรับมากกว่า2นัดที่ผ่านมาที่เราทำได้ดีอยู่แล้วอย่างไรก็ตามจะมองหาโอกาสทำประตูเพื่อเป็นผู้ชนะในเกมนี้เช่นกันสำหรับสถานการณ์ของกลุ่มอื่นมันมีผลแน่นอนแต่เราจะต้องเตรียมความพร้อมตัวเองไม่ว่าสถานการณ์จะออกมาเป็นแบบไหนก็ตามส่วนเรื่องการเคยคุมสโมสรไทยมาก่อนก็มีความเชื่อมโยงกันโดยเฉพาะการเลือกนักเตะเลือกคนที่เคยทำงานด้วยกันทำให้นักเตะเข้าใจแท็กติกของโค้ชเข้าใจการทำงานด้วยกันเลยทำให้มาถึงจุดนี้ได้ช่วงเวลาที่เข้ามาทำทีมยังไม่ถึงเดือนดีเรามีเวลาในการเตรียมทีมน้อยมากแต่เวลาที่ทุกคนซ้อมตั้งแต่ที่ไทยจนถึงกาตาร์นักเตะทุกคนตั้งใจพยายามทำความเข้าใจกับแท็กติกและมุ่งมั่นกับการซ้อมตลอดเวลาซึ่งเป็นตัวเลือกให้กับทีมนี่คือสิ่งสำคัญที่ทำให้ทีมมีผลงานที่ดีจนถึงตอนนี้ได้กุนซือใหญ่ทีมชาติไทยกล่าวนะครับ ทางด้านสุพนันท์บุรีรัตน์นะฮะแบ็คขวาตัวเก่งนะก็ให้สัมภาษณ์ว่าบรรยากาศในทีมตอนนี้มีความมั่นใจมีสปิริตที่ดีทุกคนเชื่อมั่นกันและกันและเชื่อในวิธีการเล่นของโค้ชส่วนซาอุดิอาระเบียเป็นทีมที่มีผู้เล่นเก่งมากมายหลายคนนะทั้งกองกลางและปีกมีความแข็งแกร่งแน่นอนว่าซาอุดิอาระเบียเป็นทีมที่แข็งแกร่งและทุกคนในทีมกระหายมากๆที่จะได้เจอกับทีมแข็งแกร่งแบบนี้มันไม่ใช่โอกาสง่ายๆในการเจอทีมแรงกิ้งสูงๆเราทำงานกันหนักมากและจะพยายามใส่เต็มที่เล่นกันแบบเกินร้อยแน่นอนเอเชียนคัพนั้นเป็นรายการใหญ่ ทุกทีมที่เข้าร่วมมีความแข็งแกร่งทำให้เราต้องยกระดับตัวเองขึ้นมาด้วยเป็นเหมือนแรงผลักดันให้ทุกคนในทีมชาติที่จะต้องทำงานหนักรวมถึงจะต้องผลักดันตัวเองเพื่อแฟนบอลที่คอยเชียร์อยู่ด้วยนะนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของสุพนันท์บุรีรัตน์นะครับในงานแถลงข่าวเขาเองก็มีความมั่นใจนะฮะบรรยากาศในทีมมีความมั่นใจสปิริตดีนะฮะแล้วก็ทุกคนก็จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดนะเพราะว่าเอเชียนคัพเนี่ยก็เป็นรายการใหญ่ระดับทวีปเอเชียเลยนะฮะต้องบอกว่าหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะฮะ <laughs> สำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยนะฮะก็จะมีคิวลงทำการแข่งขันในวันที่ 25 นะพบกับซาอุดิอาระเบียนะที่ Education City Stadium นะฮะเวลาการแข่งขันตามเวลาประเทศไทยก็คือ 4 ทุ่มนะฮะหรือว่า 22 นาฬิกานั่นเองนะฮะมีถ่ายทอดสดทาง PPTV HD 36 และก็ T Sport 7 นะครับ และอีกช่องทางหนึ่งนะที่ผมดู 2 นัดก่อนหน้านี้ก็ดูใน AIS Play นะครับ ในโทรศัพท์มือถือนั่นเองง่ายดีสะดวกดีนะ หรือว่าใครอยากดูจอใหญ่ก็เปิดทีวีดูนะ PPTV มีให้ชมกันเช่นกันนะครับ ก็ติดตามรับชมเชียร์ทีมชาติไทยของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ